สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอน้องเปรี้ยวอีกเช่นเคยนะคะน้องเปรี้ยวก็อยู่ที่เสรีไทยสี่แยกตาปานนะคะวันนี้แน่นอนนะคะ พาทุกท่านมาดูในส่วนของรถตู้ที่ร้านนะคะ ให้ดูทุกคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถตู้หน้ายาวป้ายแดงนะลูกค้านะแต่ง VIP ให้ทั้งคัน หรือว่าจะเป็นในส่วนของรถตู้หน้ายาว มือสองนะคะ มีตั้งแต่ปี 20 ปี 21 นะลูกค้านะเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้มีหมดเลยนะคะ รวมไปถึง ฮุนได S1 ด้วยนะคะ และยังไม่หมดเพียงแค่นั้น Toyota Venturi ตัว G ตัว V น้องเปรี้ยวก็จัดมาให้นะคะ และที่สำคัญรถของเราทุกคัน เป็นรถป้ายฟ้าแท้นะคะ มีไฟแนนซ์รองรับการทำป้ายเหลืองเรียบร้อยนะคะ บอกเลยว่าน้องเปรี้ยวมีบริการส่งรถให้ลูกค้าทั่วไทยเลย จัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคไหนของประเทศไทยนะคะ หากลูกค้าสนใจเลยเดี๋ยวพาไปดูทุกคันกันเลยค่ะ มาดูที่คันแรกกันเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถตู้ป้ายแดง ต้องบอกเลยว่าเป็นป้ายแดงนะคะ ออกจากโตโยต้ามาเลยนะคะ จัดมาให้ลูกค้าทั้งสีบรอนซ์และสีขาวเลย ลูกค้าอยากได้สีขาวน้องเปรี้ยวก็มีนะคะ หรือว่าสีบรอนซ์น้องเปรี้ยวก็มีเป็นรถป้ายแดงเลยพี่ คันนี้แต่ง VIP มาให้พร้อมนะคะ แบบจัดเต็มมากๆนะคะ กับปี 2025 ค่ะ ค่าตัวน้องอยู่ที่ 1,709,000 บาทนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.8 ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับการทำป้ายเหลืองนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 1,709,000 บาทนะคะ แต่ง VIP มาให้เลี้ยวทั้งคันเลยนะคะ ภายในสวยมากเป็นรถป้ายแดงนะคะ คันนี้ลูกค้าก็จะได้ตัวเบาะสีครีมนะคะ แบบนี้เลยเกียร์ออโต้หน้าจอนะคะ ใส่ให้ใหม่เลยนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีน หน้าจอสัมผัสอย่างดีนะคะ เครื่องเสียงต่างๆ นี่คือมีมาให้พร้อมเลยนะคะ ต่อมามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ตั้งแต่ทางขึ้นเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ป้ายแดงแต่ง VIP เต็มมาให้คุณลูกค้าเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าจอทีวีขนาดใหญ่นะคะแอร์ไมโครบัสนะคะ เครื่องเสียงพร้อมเลยนะคะ ฝ้าก็คือแต่งแบบ VIP มาให้นะคะ เป็นลายปลาคาร์ฟอย่างดีเลย ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนัง 3 แถว 9 ที่นั่งเลยนะคะ ภายในสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวพาไปดูที่คันถัดไปกันเลยนะคะ บอกเลยว่าให้ดูทุกคันนะคะสำหรับคลิปนี้ลูกค้าอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะสำหรับ Hyundai S1 นะคะ ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Hyundai S1 นะคะ ปี 2019 นะคะ ดีลักนะลูกค้านะสำหรับคันนี้ปี 19 ราคาอยู่ที่ 1,900,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมสีน้ำตาลนะคะ มองไกลๆอาจจะคิดว่าเป็นสีดำนะ คันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ลูกค้าวิ่งใช้งานไปเพียง 119,000 กิโลเมตร คันนี้เป็นมือ 2 นะคะ ได้กล้องแบบ 360 องศาเลยนะคะสำหรับท่านใดที่อยากใช้ในครัวเรือนนะคะ คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะคะ มาในส่วนของล้อแม็กนะคะ เดิมๆโรงงานเลยนะคะ คันนี้ต่อมานะคะ เปิดให้ดูด้านในกัน นี่เลยออปชันเขานะคะ ภายในของ ฮุนได S1 ก็จะได้ในส่วนของพวงมาลัยแบบ multifunction 2ข้างนะคะ ระบบเกียร์ออโต้ค่ะ หน้าจอสัมผัสนะคะ ภายในสวยๆ แบบนี้เลย และที่สำคัญบอกเลยว่าเปิดประตูไฟฟ้านะคะ ได้ทั้ง2ฝั่งเลย นะคะ ภายในก็จะได้ในส่วนของเบาะหนัง 3 แถวเช่นเดียวกันนะคะ เบาะตรงกลางสามารถพับเก็บได้นะคะ ลูกค้าภายในสวยๆ เปิดประตูได้2ฝั่งเลย ต่อมานะคะ พาไปดูที่คันถัดไปกันเลยนะคะ บอกเลยว่าจัดมาให้เลือกหลายคันมากๆสำหรับคันนี้เป็นรถตู้คอมพิวเตอร์หน้าสั้นนะคะ ปี 2018 ค่ะ 3.0 GL นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 809,000 บาทนะคะ ใครที่อยากได้คอมพิวเตอร์หน้าสั้นก็จัดมาให้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นรถเดิมๆเลยคันนี้ได้เกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะคะ ภายในมาพร้อมตัวเบาะหนัง 3 แถว 9 ที่นั่งเช่นเดียวกัน เป็นรถเดิมๆเลยนะคะ อุปกรณ์ต่างๆมีมาให้พร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ทุบกระจกถังดับเพลิงนะคะ คันนี้ลูกค้าได้รถเดิมๆนะคะ เกียร์เดิมๆ ปี 18 นะคะ 808,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ต่อมานะคะ มาดูที่คันถัดมากันเลยสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นในส่วนของ Toyota Commuter ปี 2018 เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้วิ่งใช้งานไปอยู่ที่ 200,000 กิโลเมตรนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 879,000 บาทนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในของคันนี้กันเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้เกียร์ออโต้นะคะสำหรับใครที่อยากได้คอมพิวเตอร์หน้าสั้นเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 3.0 นะคะ เครื่องเดิมๆนะคะ ภายในก็มาพร้อมเบาะหนัง 3 แถว 9 ที่นั่งเช่นเดียวกันนะคะลำโพงมีมาให้พร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้ราคาที่ 879,000 บาทนะคะ ลูกค้าได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ต่อมาเราไปดูในส่วนของคันถัดไปกันเลยนะคะสำหรับคอมพิวเตอร์หน้าสั้นสีขาวเราก็มีมาให้ลูกค้าเลือกนะคะสำหรับคันนี้เป็นในส่วนของ Toyota Commuter 3.0 GL นะคะ ปี 2018 คันนี้ใช้งานไปอยู่ที่ 129,000 กิโลเมตรนะคะ ค่าตัวอยู่ที่ 779,000 นะคะ ราคาอยู่ที่ 779,000 บาทนะคะ คันนี้สีขาวสวยเดิมโรงงานเลย ใครที่อยากได้คอมพิวเตอร์เครื่องยนต์ 3.0 สีขาวนะคะ แนะนำคันนี้เลยลูกค้ามาในส่วนของเกียร์ธรรมดา 5 สปีดเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้ภายในก็จะเป็นเดิมๆเลยนะคะ มาในส่วนของตัวเบาะหนังหน้าจอสัมผัสนะคะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านในกันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ นี่เลยคอนโซลตรงกลางก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ มาในส่วนของตัวเบาะหนัง 3 แถวค่ะ 9 ที่นั่งเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้ใครอยากได้คันไหนนะคะ capture ป้ายทะเบียนไว้นะคะ แล้วโทรหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยนะคะ ส่งรูปภาพให้ดูเพิ่มเติมได้นะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของเวนจูรี่มากันบ้างนะคะ จัดมาให้ทั้งตัว G และตัว V เลยนะคะ มาดูที่คันแรกกันเลยสำหรับคันนี้เป็นในส่วนของ Toyota Ventury 3.0G ปี 2018 นะคะ ลูกค้า ค่าตัวอยู่ที่ 749,000 บาทนะคะ วิ่งใช้งานอยู่ที่ 172,000 กิโลนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ 3.0 เป็นตัวดีเซลนะคะ ลูกค้าค่ะ คันนี้ Ventury ตัว G นะคะ มาในส่วนของยางปีใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ ล้อแม็กเดิมๆโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของภายในคันนี้ คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็เป็นระบบ manual เลยนะคะ ระบบเกียร์ออโต้ค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนัง 3 แถวนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เปิดประตูได้ 2 ฝั่งเช่นเดียวกันนะคะ ออปชันก็จะประมาณนี้เลยนะคะ 749,000 บาทนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัว V กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นในส่วนของ Ventury ตัว V ประตูไฟฟ้านะคะ คันนี้บอกเลยว่าวิ่งใช้งานอยู่ที่ 167,000 กิโลเมตรนะคะ Toyota Ventury 3.0V 899,000 บาทนะคะ มาในส่วนของตัวรถสีขาวมุกเลยนะคะ สภาพสวยเดิมโรงงานนะคะ รถของน้องเปรี้ยวรับประกันเลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่แท้ 100%นะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้ตัว V ด้วยชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ประตูเปิดไฟฟ้านะคะสำหรับคันนี้ ลูกค้าจะได้ประตูไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง นะคะ เบาะภายในค่ะ คันนี้สวยมากๆนะคะ เบาะเหมือนอันผาดเลยนะคะ นี่เลยคู่หน้านั่งได้ 2 ที่นั่งนะคะ ปรับได้หมดนะคะ แถวที่ 2 ก็นั่งได้ 2 ที่นั่ง แล้วก็แถวหลังสุดก็นั่งได้ 3 คนนะคะ สามารถพับเบาะเก็บได้นะคะ ประตูไฟฟ้าทั้ง 2 ฝั่งเลยนะคะ ภายในสวยนะคะ หน้าจอทีวีมีมาให้นะคะ อุปกรณ์ต่างๆก็คือมีมาให้ครบชุดเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ จะได้ในส่วนของตัว V นะคะ ระบบเปิดประตูแบบ Smart Keyless นะคะกุญแจรีโมทนะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าคันนี้สวยมากนะคะ ได้หน้าจอสัมผัสค่ะ มีกล้องหลังให้นะคะ เกียร์ออโต้ ระบบปุ่ม push start อย่างดีเลยนะคะ ลูกค้าชอบคันไหนกันบ้างนะคะ สามารถติดต่อหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่แปะไว้ให้นะคะ นี่เลยรถของเราทุกคันนะคะ รับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ มีบริการส่งรถให้ลูกค้าทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านลูกค้ากันเลยทีเดียวนะคะ ชอบคันไหน capture ไว้นะคะ อยากได้สเปคประมาณไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งน้องเปรี้ยวกันได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้ารถตู้ที่น้องเปรี้ยวให้ลูกค้าดูไปนะคะ บอกเลยว่ารถของเราทุกคันออกง่ายมากๆนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ มีถึง 3 สาขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซนภาคใต้สุราษฎร์ธานี 2 สาขานะคะ แล้วก็มีสาขาสำนักงานใหญ่เลย อยู่ที่กรุงเทพมหานครมีนบุรีหนองจอกนะคะ บอกเลยว่ารถทุกคันของเรา มีบริการส่งรถให้ลูกค้าทั่วไทยเลยนะคะ หากลูกค้าสนใจคันไหนที่น้องเปรี้ยวให้ดูไปเป็นพิเศษนะคะ ติดต่อหาน้องเปรี้ยวได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่แปะไว้ให้ค่ะ 090-324-7586 เบอร์นี้ลูกค้าสามารถ add ไลน์ได้นะคะสำหรับวันนี้น้องเปรี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ พาดูรถรุ่นไหนรอติดตามรับชมได้เลยค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ